วันนี้แกงผักโขมค่ะ น้ำมันงาค่ะ แกงผักโขมเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์นะคะ เม็ดยี่หร่าค่ะ พริกแห้งค่ะ แล้วก็ผัดให้เม็ดยี่หร่าเขาสุกนะคะ หอมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ผัดให้หอมเขาสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมสับ ผัดให้เขาหอมนะคะ กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ อืม ต่อไปมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเหมือนเดิม ผัดให้สุก สุกนุ่มเละนะคะ สุกนุ่มเละนะคะ เติมเกลือค่ะ จะทำให้มะเขือเทศนุ่มเร็วขึ้นนะคะ สุกเร็วขึ้นนะ ขมิ้นผงค่ะ ลูกผักชีป่น แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆให้เขาสุกค่ะ ใส่พริกแดงค่ะ ต่อไปถั่วนะคะ จะใช้ถั่วเขียวซีกอย่างเดียวก็ได้ หรือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นถั่วเม็ดเล็กนะคะ เขาจะเปื่อยง่ายกว่า แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ตุ๋นให้ถั่วเขาสุก แล้วก็เละเลยนะคะ อืม ตอนครั้งนี้นุ่นจะใช้วิธีการตุ๋นกับกระทะดินเผาของนุ่นนะคะ นุ่นไม่ได้ทำกับหม้อแรงดันนะคะ อืม แต่เขาก็สุกง่ายอยู่นะ ใส่ผักโขมลงไปค่ะ ใส่ผักโขมลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็ต้มต่อตุ๋นต่อให้เขาแบบให้ผักโขมเขาเปื่อยเลยนะคะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งอะประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้นะคะ อืม แล้วก็ใช้ไฟเบาๆแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาแบบคายความอร่อยออกมาเยอะๆ <laughs> นะคะ ก็ตุ๋นไปนะคะ ใจเย็นๆนะ แต่มันก็สุกง่ายนะ อืม นะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ ผักโขมเขาสุกง่ายอยู่แล้ว ที่เราต้ม ต้มให้ถั่วเขาเปื่อยเฉยๆอะค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะ ไม้พายไม้คนเนี่ย เอามาปั่นๆเพื่อให้แกงของเราอ่ะมันมีออกซิเจนเนี่ย เพิ่มออกซิเจนใส่ เพิ่มออกซิเจนให้กับแกงของเราอะค่ะ แล้วก็เป็นการบดถั่วให้ละเอียด บดผักโขมให้ละเอียดไปอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ <chuckles> ก็ปั่นๆไป ใครไม่มีแบบนี้ก็ใช้ตะกร้อมือที่เขาทำเบเกอรี่อะค่ะ คนๆ อันนี้ก็ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ นะคะ เออ ก็ปั่นๆบดๆไปอะไรเงี้ยค่ะ ผักโขมเขาก็จะนุ่ม ก็จะเละ เละมากขึ้นอะไรเงี้ย ยิ่งเละยิ่งกินง่าย นุ่นชอบเละๆนะคะ ทำกับข้าวกินเหมือนคนไม่มีฟันนะคะ พร้อมกลืนเลยอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เออ เสร็จแล้วค่ะ นุ่นกินเยอะขนาดนี้จริงๆนะคะ คือแบบกินอร่อยแล้วก็กินเพลินนะคะ อิ่มสบายท้อง ย่อยง่าย ขับถ่ายดี สารอาหารครบนะคะ จะบอกว่าร่างกายคนเราออกซิเจนสำคัญมากนะคะ เรื่องออกซิเจนเนี่ยต้อง คุณต้องไปศึกษาเลยแหละ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะคะ เออ เสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายเนาะ นะคะ